ล้อรถมอเตอร์ไซค์ต้องเติมลมเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวจะเติมให้ดูส่วนวิธีการสังเกตนะครับว่าจะต้องเติมเท่าไหร่นะครับก็ให้มาดูบริเวณด้านสวิงอาร์มรถตรงนี้นะอันนี้ก็เป็นข้อแนะนำของรถมอเตอร์ไซค์ Honda Wave นะครับเมื่อมีผู้ซ้อนท้ายนะครับยางหน้านะครับอยู่ที่ 29 psi นะครับยางหลังนะครับอยู่ที่ 41 psi นะครับและในกรณีที่ขับขี่คนเดียวนะครับยางหน้านะอยู่ที่ 29 psi นะครับยางหลังนะครับอยู่ที่ 33 psi นะครับสำหรับจุดที่สังเกตของรถออโต้นะครับโดยส่วนใหญ่นะก็จะอยู่ทางข้างหน้าตรงนี้นะครับบริเวณที่พักเท้านะอย่างรถออโต้คันนี้นะครับเขาแนะนำว่าถ้าขับคนเดียวนะล้อหน้าให้เติม 29 psi นะครับล้อหลังให้เติม 33 psi ถ้า 2 คนนะครับก็เติมล้อหน้า 29 นะล้อหลังก็ 33 psi เหมือนกันนะครับผมจะเติมยางหลังไปที่ 33 psi นะครับเราก็มากดเปิดเครื่องนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าแรงดันนะเลือกหน่วยให้เป็น psi ก่อนนะครับผมแล้วก็ตั้งค่าแรงดันนะผมจะตั้งไปที่ 33 psi นะครับอ่ะเมื่อได้ค่าแรงดันแล้วนะก็เอาหัวจุกนะครับมาใส่ได้เลยชึบแล้วก็ล็อกโอเคตอน